สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เราทำมาทำผัดพริกหมาล่าใส่เห็ดเข็มทองให้น้องๆ อ่าน้องดีมทานกันนะครับผมหน้าตาเมื่อทำเสร็จออกแล้วมันก็จะประมาณนี้เนาะเนี่ยคุณพ่อได้ทำ ไม่รู้ผิดสูตรตรงไหนนะเนี่ย เนี่ย เห็ดเข็มทองนะเดี๋ยวเราไป ให้น้องดีมกินกันเลย